ต่อกันดีกมืออื่นเศร้าพี่น้องเอ้ขัก,กันนล้นี่แหละสองคนกับบอกกันไปเดี๋ยวไปเบิ่งโกบังให้อีกเตันหนึ่งไปนี่แหละดานเนี่ยโอ้ยบรรยากาศนเนี่ยมันเศร้าไปตื่นมาจนจนแจงแ้งเราโอ้ยนอนกากโพดไปดีกว่าชิตบม่ได้ทานบบท่านกระหอ,อกดอกเสียวฮะเบิ่งนกน่แหละ Nu cầu số, xuống, caipu caio annoy, xuống cây, cây để cây hiếm thôi, chặt bê sông thêm hoặc là nhà chặt nhà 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 nè tôi bảo tôi hết là lún nhảy này lún nhảy này lún nhảy này mưa hôm nay mưa nội nó không ước bỏ không ước. Oh, này non wow. oh ah, <laughs> <Bài kếp> đến, <right> <personnel> cái nạn mưa bài kiếp tiếp theo chó tiếp xong bài cái gì lý đây bộ đồ mà ngoại bưng 40 mét Sì, sếp mẹ. Mmm, mmm, xuống Soon, mô soong kai bokai. Kì bắn sếp của thứ. Do chưa rồi nè Ok, hey. hô nhìn cái này, ok. Ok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 , đi Ok, ok. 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 นี่จะเข่าใช่เขาเอื้อเปี่ยนใชอึกคือกันเข่าเข่ากดกดหมอบอ่ะยิงมายิงมายิงมาจับหิวสองเลยเออสองมือเลยเออคนละตัวโอ้ยคักแฮียพี่น้องเอ้ยบอกกันเห็นละนี่เขาป่าบ้านนี่ปะเขานั่งบนห้องปะกูละยัง ยังสุู่ที่บัน mm. เบ็ดกล้อง Robert, เฮาเบิดไป่นของเลยใส่มือถือถ่ายทุกอย่างนี่ลอยล้อเดียวนี่นะลอยล้อแหงจังว่าจังได้ก็ยางมานมานน่มานขั่แหงเก็บหลบแล้ว

ตู้ฮะตู้หายิ่งขึ้นดูโอ้ยบอเตียสองมือแยกออกนล้วกันเนี่ยพี่น้องเอ้ความหมานหนึ่งเนี่ยกว่าหนึ่งลูกเลี้ยงสี่อันนี้หาลูกกระเทยยังขึ้นใหญ่แท้ป๊าโอ้ยกันหูแล้วนี่เอาเติงเลยนี่ยกระเทยปักใหญ่เนาะเดี้ยใหญ่แท้อันนี้บอกเคยเห็นด้วยเติงวีดอ๋องลูกกระเทยหอนจุกนี่ ฮอนมันเออม่มือเนี่ยมือวานี่เขาลายแต่ว่าเขาบุร <y> ียิงปไปเก็บก <enfim>, ับตี่ักเนาะมือนี่สิบหเห็นเยอะสอดยิงแบตเท้ามันเลือนหน่อยพี่น้องไปเาิไปเขาทานเขาทานเลาวไม่ถึงคนเดียวฮะตัวตกลายจะตัวถือในลูกนี้ตัวถือนี่นี่อยู่ที่นี้ ี่ลูกนี้ถือเราในลูกนี่ตกเมื่อกี้นี่ไปเดี๋ยวจะลูกไปหาบุ่งลูตัวหนึ่งตกตกตกนบนรูปเลยไปค<ม>ับแห้งเอ็มลอยหางเห็ดพี่น้องเอ็มลอยจั<ม>บไปคักแห้งเอ็มลอยเนี่โบผิดหวังเอ็มลอยนี่ tớ nục cả thẹn này, này Ôi, cần hủ vào này nào, áo tướng tớ mới, đây nội hả? Ừ, mới đây nội. này nội nó Ừ, lên nội Chết tối nó ông còn ăn nhặt nhờ Đừng cho rằng gì hả, chết chết này chẳng này. tìm Tiếp อีกแต้มหนึ่งแต้มสุดท้ายแล้วแหละเดี๋ยวสิกับฐานทับเข้นะาบันกับทับก่อนตุกตุกกระโดกขอใช้เาขเกเากู้ข้อเลยหนักอีกนะเ็นบอกระโดกข้างนองสุดท้ายแต้มสุดท้ายได้เจ็ดได้แปดตัวแปดแเปมมาเถอะกัดแงงปะเดี๋ยวกับทับข้างน,นองบันเดี๋ยวพีไปเบิ่งทีมงานก่อนทีมงานนี่ไปเอาบักปางเนาะอีกสองคน บอลบอนเพื่อนแปะบอกปางจาังว่านี่คักแล้วเมื่อนี้ได้ของมาฝากทีมงานละโอ้ยคักปัญญกมาหอดแล่ะ <c oughs> แต่ว่ายังมาหอดทับอ่ะพวกแหละทีมงานเขายังหอยเครื่อยอยู่โว้แรมลาพผ้าจาไงไปได้หมดนี่เพป็นว่าบอกปากปากก๊กหรืปากกลาโทษสมควรนะ <c oughs> ขนาดคักเป็นคักเลยกระหอกบนเขาไงยังมาเสาะ ลอยเคือลงมาตีใบเรื่องนี้เห็นไหมใบปางมึมมึมมึมเฮ้ยเถอะนี่เนาโอ้ยคักเป็นคักเลยนี่เออมึมตึงใบบักปางก่อนเออเนี่ยนี้ใช่นะแม่นแหละต้นนั่นแหละคับเนี่ยนี่โอ้ยย่าแม่นเอาอันนั่นเด้อแม่นแหละมันอันแล้วคักแท้อันนี้ วานเป็นวานเรื่องไงมาชิวานยังมาทนนะปูากใหรมันวานก็วานจะอืดในมันเลยหลุดลงคอเลยเมื่อกี้กระกระเนาสงควรหน่อย วายคือแท้วายไองเงียดคือจักเป็น่นทานผู้ชมสิเสือไปเดบวาดเด้ยมันหวานหวานหวานจนสมักเด้่ดยต้นขักต,ต้นพัก่หนะป้องพัก่หเน่เราวานโอ้ยกันพวกเจ้าสิไปในไกลเราอ่ะโว้ยมาเบิ่งในขางดานเจ้าของนอนเนี่ย ขาก็ได้ปลาไม่เอ้ยขัก um> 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 um ินเนี่ยอ๋อหอมเท็ดทเทขุ่นเนาะขากแน่งครั้งแรกเบากันครั้งแรกเลย แล้วย้อนเครือบอ่ขักขักพี่รขัก,ขก,ขกเอ้าถ่ายายาวๆกันอยู่ในแหละเฮาอยู่กาบอกปางเลยแหละขะบขับชมนุ่กันพี่รองขักกระลินี่เอ้าบรรยากาศการมาเที่ยวปลาเนี่ยแหละหาของของปลานะเมื่อกีน้นะโอ้โหมันบ่อห่อตะเครื่อนเลยโอ้ โอ้ยมายจอาเอาอาเอาขึ้นมาแล้วลงอีกปะเนี่ขึ้นมาต้นใหญ่ลีโน่ต้นคักลีโอเคคัดคัดคัดจะเจอไปเลย หอยชิมเมะนึง,งเข่ากันเด้อั่ายได้โอเคโอเคโอ้ยป,ปงังกับบักปังเด็แท้หนุ่มน้องเลยเอาอย,ายาิ่งเหลือกวดวนึงหอยต้องแตงอยู่ยขึ้นมาหอดนีไหมนะเอาขึ้นได้เคืองต้นแล้วพุ่นละทีมง,งานก็นยังขึ้นอยู่ปลายุ่นเฮาสูบ่ไว้แล้วเพิ่นผู้ชำนาญดี ฮะปาดโทคอยคอยยอมแล้วจังสมควรนลีได้ปาดโทผุเพิ่นชำนาเนี่เพิ่นขึ้นได้เฮานี่ย่อมเนียเฮาเอาแถวแถวใกล้ๆแล้วเฮานี่แหละนี่บอกปางไหมน้องเอ้ยขึ้นมากกินอยู่เทิงเลยนี่ปิดมาแหละเครื่องหนึ่งนะเฮ้ยเด่นๆแป๊บหนึ่งปลดลงมาก่อนเดี๋ย้เดี๋ยวลงมาก่อนอ่าขึ้นเลยเปล่นี่ เออเกี Ơ, ye Connie, ye à, Out, ่ยวเพื่อเกี่ยเพื่ออ้าขึ้นเอ้ายังคาอยู่ย้อนมาย้อนมาย้อนมาสิปปด์หน่อยนี่ย้อนมาเอออ้าวดึงบัดนี่เออได้เลยครัขึ้นเลยตัวนี่ของนี่ปางนี่จากต้นสดๆเลยนี่โอ้ยหวานคักระลิกกดีนะตเอ้าใส่มือถือถ่ายจัดซ้ำนไ่แหละเอ้านี่แหละคัก้อนี้ ยังกินอยู่ต้นฮะาดทักอะไรือ่ากบน,<ะ>น,น,นี้ททนะกรหีักกะีนั่งกินปันลิงโลดบาดนี่ มันกระเบิดที่นี่แล้วว่าคือ, <laughs> อมานางกินฟาลลีกแล้วเธ <laughs> อ,ออกักเลยหมดเลย <h ook> มาทำทึ่งไป <h ook> องไปตารางกับ สมควรมาดูเทิานางนเ,เลยข้อย่อมเลยวะย่อมเลยพิ้นใบม้ามอยากเป็นตะคิวเลยเอ็นจ่องกันเลยนะยม่านลงอาก็ลงมาแต่บกปาง ะได้กระสอบหนึ่งเนี่ยหนึ่จีบป้ากันกลับได้พี่น้องเงินบาทนี่กระสอบกลัว,วสามสอบละพูหละกองกันป้านอยู่หัวเอาตัวสมควรในลังกันเลยนี่แหละอันยอยู่นี่แล้ว สีเก็บบาดนเะดี๋ยวสีเก็บไปหแหลมเมื่อทับเขาหแหลเมื่อที่ผักเขามาคักคั่กเลยมือปีนเท่าไงชมกวนเยอะอย่อมแม่งเข้านี่ว้าเลยแต่ก้อนนี่ยึ้นได้กุ้งใหม่เนี่แต่เดี๋ยวนีแล้วมันเป็นยังไงวะแมน,น,นึ้น,น,นไปออด ครื่องกลางในชั่วราเออประมาณวังซีบกาเมสเด็กขามันอยากสั่นมันอยากเข่าตะคิวมันอยากกินโลดขาจ่องฮะโลดท<ม>ี่ว่าย่อมตะกี้หนุ่มโอ้ยสมคว้านล่ะคือก็ไม่ก็ได้ถือว่ากระบุกเก่งไหมแต่ว่าหักขึ้นได้สัมเนียนะระยะกสัมนียทือว่าโอเคแหละนะสัมเนียพอได้นี่ปกตินี่สัมเนียอันสูงหันกระโบว่าแล้วใยเนาะปลายกกคือก,กนันเองกระโบไว้เลยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยขึ้นประมาณวางกลางเนี่ยก็ยังพอแห้งนะ ว่าหอมสมควรเพิ่กระโพาตอเพิมาตอมเลยได้เอาเิียวเมือ่อหยับเซกสอบเลยห้ามเมื่อคัดลด้นลดปลานใส่ไหมเอาเมานนื่อบานเนี่ยป่ะจากทีเก็บเซกสอบเลยเอาสีเอาเมื่อทับได้ป่ะนี่พี่น้องทับทับ เมื่อบรรที่ผักเท่าหมดแหละแล้วเมึกปางเมื่อเมื่อนี่ก็เป็นมื่อสุดท้ายแหละที่เดินทางกลับหลังจากที่เมื่อนี่ก็ได้กลับทับเลยกันเพราะว่าทุกอย่างก็ลอยล้อแหละพลังงานแบตกระเบิดพลังงานเท่ากันน้ำกระเบิดพลังงานคนกระเบิดคือกันบปบดตีแต่แบตกล่องแบตโทรศัพท์ป่ะนี่แหละแล้วเมื่อนี่แหละ ต้องหอดฐานหอดทับเลยเอาปิ่งปลาเข้ากอดสมควรนเลยนี่ตัวสมซื้อพ่านมองเลยกันเนาะ,ก,นะกันได้ลงหน้ามนเนี่ยมันมอยผ่าดน,นะเนาะโอ้ยอมดีพี่เอ๋เลยปนะไปเนาะเสี่ยนปลาดุกได้เพิ่นนี่ <c oughs> มาได้ย่านเพิ่นซำปลาดุกนี่ไล่ลเขามาต่อแถวเขามาเลยอ่าตัว เอาโบเคยกินจักเถือ่อพี่ลองเลยปลาซิวอา้าวโตมันไม่ได้น้อยอย่างดีอันนี้ป้าสมสองนิ้วเนี่ยความใหญ่เานาะอะครับบจัดแจงทีมงาน้ากันขวนขวหน,น,นูเพ็ดยูเพ้กินนี่ยู่จของกินเท่ามาื่อวานเ็ดได้กินยังว่าสีซับซับเลยคุกคุกใส่เกลือมันง่วนเลย โยนข้าวปลาติ่มาเนี่ยใส่ปรุงอย่างดีเลยยนข้าวปลาที่มาเลียโอ้ยหนุกเหลืองความมันมันก็เบิดน้ำหนุกเหลืองเนาะนี่ไงนี่ตัวนี้เฮาก็ยังเงินตากแห้งไว้ตั้งแต่คืนนี่สองโตนี่ไปจะน้ากินได้เห็ดยูเอ็งกินเลย่น้อง เห็ดยู่เห็ดกินแล้วก็พวกแหละจะได้เดินทางกลับมือเนี่ยเอ้าสำหรับลิปนี้ก็ถามมันดับไปกับยาวากันพี่น้องเลยแบตเลือดสองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์นี่เก็นไหม Oh, để subscribe riêng kênh Để không <laughs> วขวัมาในขวานกเขาเอ้าเนี่ยแหละเข่ขาขึ้นน้ำจังหน่อยก็ได้เดินทางกลับพี่น้องไงกินเข่ากินแล้วน้ำบ่มีก <c oughs> ินขเข่าแล้วน้ำบ่มเบิดปาดเลยเอา้าเขีข่ยนเข่าจะได้พากันสั่นแล้วมันง่ายเลยเนี่ยถือม,มุม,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 มน้ำห่วงเอา้เอาอ่ะแล้วพี่น้องมาเนี่ยมื่อสุดท้ายเข้าคือว่ามียังกะงัดออกมาเบิดน้ำมามามียัง มาม่าเหลือดสองอันสองถุงนี่แหละหัว,วนกป,ปกปิกป้งปิ้งปลาซิวอ้าวโตบักใหญ่หนึ่งไปพอกินเรียบร้อยแล้วก็แตกไปแตกมา่นนิดน้อเปียมแมนบอกพยายามเมื่อกำ<อ> <ๆๆ S 1> ลัอเนาะแมนเนาะ <c oughs> เอ้ามาได้พี่น้องได้กินข้าวน้มก,นกัน,กน,นบานนี้ครับลิ้มขัวนกเหลืองเนาะสุก้วนนี่ลิบานนี้ กินหมดเลยเงใจพะอล้แบบเป่าๆเลฮะเป็นแบบเป่าเก่งอะไรได้ระใหญ่มันออกดังใหญ่มันออกดังบพ่อเลยเ็ดน้ำมดเลล้เด็ดน้ำมดเด้แล้วกินหมดเลยกินเลยแหละ อืมค่ะค่ะเอ้าทำไาเนี่ยกอนหลังโดดใจโดดใจคำเขาครับอืมโอ้โหเอาาบรรยากาศคับก็แต่ลักล่านโลดวิวนี่สมควรพี่น้องไง ที่เดินทางมางมาใเ้นะตีมงานก็เจ้าตี่อ้าหาก็ห่อมงสาวในโบเห็นอ้ยมันมาอยู่พี่วดเนาะเอ้ายะอยู่พี่นี่โอ้เจ้าได้หลายอยู่เนีเจ็ดแปดโตเจโตแโตไปปเมื่อผมคอยนี่แหละคอยคยไก่พี่ไก่กับผมได้ลายนไนี่นี่นี่มาไดินมาไดิคันก็เรียบร้อยเลยนี่เพื่อเอามานอยเทอะะ มันบ่ได้มันเอ่แล้วเนี่กะหอเพิ็นอ้ยพูดๆๆตโฮกโติ่นเทกินทาเฮาดิวะกกะเหิ่อนคัวแล่นอย่าเป็นตัวเดียวนี่บ่แลนโอโถ ตัวนัดเดียวเลยเห็ดริดหลากไปเลยสมควรเีลีมามามาในแหละยิ้วน้ามาชิมาแหวะนี่ะโดดน้าแถวหวยเนี่ยตักน้าแต่ยิ้มได้กินน้าบแทวบอกถ้าเรล่นแถวดานนั่นแหละดีกว ที่แรกว่าจิต้มน้ำกินโอ้ยมันกระเทินเพราะได้เมื่ออะไรเลยเ่ม,มาเลยต้มมันดีกว่าเปไปในบ้านแบบนี้หาดขายนะ <Hey. S 2> ยนั่นแหละจังวะไปหั่นแล้วแล้ซื้อน้ำกินกันๆๆ